สวัสดีสวัสดีนะคะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูฟ่าหกแปดเก้านะคะ นี่เราจะมารีวิวเกมสล็อตยอดฮิตนะคะ ที่แตกดีๆค่ะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะคะ ทุกคนค่ะ มีทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ bet ไปเลยค่ะ เพิ่มเพิ่มเพิ่มกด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 ไปที่สี่ร้อย ไปจ้า ไปจ้าบวกมากเลยค่ะ โอ้โห ไปจ้า ทุกคนค่ะยูฟ่าหกแปดเก้านะคะ สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะคะ สมัครวันนี้ไม่ต้องทำเทิร์นด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ และสามารถ ลุ้นรับของแจกฟรีนะคะ มีลำโพงด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ กระเป๋าเดินทางนะคะ มีบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สมัครวันนี้แถมชุดป้องกันโควิดนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านของท่านเลย โอ้จ้าไปจ้ะ โอ้โห แตกแบบปังๆมากทุกคนค่ะ ดูเลยสิคะ โอ้โห มาจ้า ดูสิทุกคน โอ้โห ไปจ้ะ แตกอีกนะคะ ปั่นไปจ้ะ กดไปค่ะ โอ้โห ทุกคนดูสิ แต่ตอนนี้เราก็เสียอยู่นะคะ ตอนนี้เมื่อกี้หนึ่งหมื่นนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่สี่พันนะคะ ดูนะคะ วันนี้เราจะได้กำไรกันไหมทุกคนค่ะ ต้องแบบท่อง นะโมพุทโธธัมโมอะไรเยอะแยะค่ะ ขอให้บวกดีเถอะ ไปจ้าบวกสี่สิบก็เป็นเงินนะคะ ไปจ้า โอเคนะคะ โอเคค่ะ เคเค เจก็ไปจ้า โอ้โห แตกแบบเยอะอะทุกคนเมื่อกี้ดูสิ ทุกคนหาอยู่บ้านเบื่อเหงาๆนะคะ ชวนเพื่อนมาสมัครที่ยูฟ่าหกแปดเก้านะคะ มีความสนุก มีมีเกมให้เล่นมากมายนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน ไปจ้าสิบจ้าสิบไปไปจ้า โอ้เคมาค่ะ อ๋อ โอ้โห ดูสิทุกคนบวกแบบ หมื่นอะหมื่นเอ็ดอะทุกคน กำไรเราแล้วตอนนี้ ชวนเพื่อนมาสมัครนะคะ สมัครวันนี้รับฟรีไปเลยค่ะเครดิตหนึ่งร้อยบาทนะทุกคน มีอะไรให้เยอะกว่านี้ไหมเนี่ย หนึ่งร้อยบาทสามารถเอามาทำทุนได้ทุกคนดูแบบร้อยร้อยเดียวก็เสียวได้นะคะทุกคนค่ะ ไปจ้า ทุกคนค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้ชมกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูคลิปเราด้วยนะคะทุกคน ดูแตกเยอะมากอะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวไปใช้เงินก่อนนะคะ คือเงินเก่ายังไม่หมดเงินก็ได้มาอีกค่ะ ตอนนี้แตกสองหมื่นแล้วค่ะ บ๊ายบาย